เยอะ ดอกปักบุงดอกปักบุงสาวเจ้าทุ่ง ครูอนุบาลเชื่อ เชื่อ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  ผักบุ้งชายคลองพี่มาร้องเพลงเศร้าผักบุ้ง ดอกเอ๋ยเจิดจ้าจะรุ่งกระจายฟุ้งจิตใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมอาจน้อยบทบาทใส่สะอาดสร้างสรรค์เด็กไทย เชื่อเฮ้ฮิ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  ผักบุ้งชมตรูมีความรู้แล้วก็พอสมควรหน้าที่ของยานวลเป็นครูสอนอนุบาลเด็กเล็กเธอเอาใจใส่ดูแลเด็กยังเยาว์วัยผมฝักไฟ เด็กอนุบาลเชื่อ ผักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีอยู่ในแจกันดังดอกกุหลาบนั้นตาละตะวันละดอกเยอมิราน้อยก็จะเห็นความดีเด็กน้อยเขานั้นยินดีเธอไม่มีสีสันใดใด เชื่อฮิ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  ผักบุ้งยินดีสิ่งที่มีเธอนั้นพอใจไม่สอนโรงเรียนใหญ่สุขใจมีจรรยาบรรณภูมิใจในความเป็นครูมาร้องเพลงรักคุณครูก็เชิดชู ครูอนุบาลดอกผักบุ้งดอกผักบุ้งสาวเจ้าตุง ครูอนุบาลโย ฮิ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  ผักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีอยู่ในแจกันดังดอกกุหลาบนั้นละตาละตะวันละดอกเยอมิราน้อยก็จะละความดีน้อยก็นั้นยินดีเธอไม่มี สีสันใดใด ผักบุ้งยินดีสิ่งที่มีเธอนั้นพอใจไม่สอนโรงเรียนใหญ่สุขใจมีจรรยาบรรณภูมิใจในความเป็นครูมาร้องเพลงรักคุณครูก็เชิดชู ครูอนุบาลดอกผักบุ้งดอกผักบุ้งส วเจ้าพึงครูอนุบาลเยี่ย ลอยลมบนนะครับลอยลมบน เชื่อลอยลมบน ยามเย็นลมโชยมาจากว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม ยามเย็นลมโชยมาจากว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลมแผ่นพายผาดโผนลงฟ้าเล่นลมสุขสมดังใจ กำเชือกนั่นละไว้ยงสายถึงสายไอ้ลอยลมบน บนลมบนลมแรงนะแห่งลมแรงละพัดโบยหนาวสั่นบนลมบนลมแรงนะแห่งลมแรงละพัดโบยหนาวสั่นสถานวันไหวว่าเอ้ยฝากใจละไปถึงการดาว่าหนุ่มบ้านนาวนฝากลมมาด้วยความคำนึง เธอลาไปไกลตาละมองว่าวบนฟ้าแล้วพาใจเศร้า เธอลาไปไกลตาละมองว่าวบนฟ้าแล้วพาใจเศร้า เงียบเหงาห่างหายเจ้าร่างห่างไกลแล้วไปแล้วลับตาลืมสิ้นเลยนะกำมันสัญญาวิวารวมเคียง แรงลมบนนภาวาวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาดแรงลมบนนภาวาวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาดร่างหายหักเหไม่พายปัดผลล้นหายลับตาเหมือนดังการดาที่จากบานาละนี้ความกันดาร เชื่อเชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดดก็กำลังร่มดีนะครับฝนกำลังจะมา ยามเย็นลมโชยมาจากว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม ยามเย็นลมโชยมาจากว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลมแผ่นพายปาดโผนลงฟ้าเล่นลมสุขสมดังใจ กำเชือกนั่นละไว้ยงสายถึงสายไอ้ลอยลมบน แรงลมบนฟ้าวาวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาดแรงลมบนฟ้าวาวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาดร่างหายหักเหไม่พายปาดผลล้นหายลับตามเหมือนดังการดาที่จากปานาลานี้ความกันดาร เชิญพิธีกรครับพิธีกรเชิญครับ
ครับ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบสองก็ขอยุติการแสดงดนตรีไว้เพียงเท่านี้ทีนี้ขอเชิญพี่น้องร่วม ขบวนแห่พระป่าสามัคคีนะครับ เชิญร่วมขบวนแห่แล้วก็ทอดพระป่าสามัคคีนะครับตอนนี้ขบวนแห่พระป่าก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับมีโอกาสก็เรียกใช้บริการของวงดนตรีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบสองได้นะครับ ขอให้เป็นงานของส่วนรวมนะครับเราก็ไปบริการให้นะครับติดต่อได้ที่ ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานนะครับในพื้นที่รับผิดชอบของท่านได้เลยนะครับทั้งอำเภอปะนาเละและก็อำเภอยะหริ่งนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมแห่พระป่าสามัคคีได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญครับแห่เสร็จแล้วก็จะได้ทอดถวายกันเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ